Better Trade สองพันยี่สิบสาม High Risk High Rich กล้าเสี่ยงอย่างมีความรู้สู่อิสรภาพทางการเงิน งานสัมมนาการลงทุนที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ได้เร็วและเริ่มต้นไวไปกับเบิร์ดมานิต เรียนรู้ประสบการณ์ที่เสี่ยงที่สุดจากเบียร์วนนท์ คัดหุ้นเด่นเน้นเก็งกำไรกับประกิตสิริวัฒนเกต ค้นหาสุดยอดหุ้นเติบโตไปกับกวีชูกิจเกษม หาหุ้นหลุดเทรนขาขึ้นทำกำไรขาลงด้วย ที เฟกซ์ กับธีรศักดิ์ธนวรากุลและกนิษฐารอดดำ บริหารความเสี่ยงให้เป็นไม่คืนกำไรให้ตลาดกับวชิรเมษฐ์ธเนศสถิตพงศ์ มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ True Digital Park ฝั่งเวสต์ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนหน้างาน รับฟรีหนังสือ E-book ลงทะเบียนฟรี รับจำนวนจำกัด efin ทำให้คุณพร้อมทุกการลงทุน